ครับ วันนี้หนุ่มพนา มาพร้อมกับเอี้ยงน้อยครับ ลูกนกตกรังมาครับ น้องเอี้ยงเอี้ยงน้อยครับ ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรให้ดี ดูที่ทางนางไปก่อน น้องตกรังมา เลยจับน้องมาดูแล เลี้ยงดูครับ ห่างไม่ได้เลยเอี้ยงน้อยตัวเนี้ยเกาะตลอด นี่ครับเอี้ยงน้อย ว่าจะตั้งชื่อให้นำโชคหรือมีโชคไม่รู้เนี่ยแต่จะเลือกยากหรือเปล่า เพื่อนๆช่วยกันตั้งชื่อให้น้องหน่อยนะครับ ว่าจะสมควรได้ชื่ออะไรดีเอี้ยงน้อยครับก็บินได้แตะๆนิดๆครับ เอามาเลี้ยงได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดปลอดภัยไปถึงไหนครับ เอาอยู่กรงก็ร้องหาครับเอี้ยงน้อยตัวนี้ครับครับเจ้าเอี้ยงน้อย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอี้ยงน้อยสวัสดีครับ ยังกำลังจะสอนฝึกพูดครับ น่าจะสอนไม่ยากสำหรับเอี้ยงน้อยตัวนี้ ดูนางฉลาด ก็เลี้ยงดูกันไปครับเผื่อนางจะให้โชคให้ลาภตกลางมาวันแรกก็ได้ไปนิดนิดหน่อยค่าอาหาร ยี่สิบสี่บาท หกสี่ วันแรก แล้ววันที่สองตอนเช้าก็ได้อีกนิดหน่อย ได้ล่างได้บนเลยวันนั้น ก็รวมๆแล้วได้อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทแล้วครับสำหรับเจ้านำโชคเงินน้อยตัวนี้ครับ ครับ นี่คือเอี้ยงน้อยของผมครับ เพื่อนๆช่วยกันตั้งชื่อให้น้องหน่อยนะครับ ว่าน้องน่าจะชื่ออะไรดี ดูน้องสลาดครับ ดูเจ้าเอี้ยงน้อยผมครับ ดีครับ ดีครับ ดีครับสรุป ดีครับ ดีครับ เอี้ยงน้อยสวัสดีครับ ครับคลิปเยี่ยมชม เอี้ยงน้อยผมครับ ก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะไปป้อนอาหารน้องเขา แป๊บนึงครับยังไม่ได้ทานอะไรเลย น้องกินอะไรไม่ไม่ไม่ค่อยยากครับ เสียบไม้นิดๆให้ก็น้องก็คอยจิกแล้วครับ น่าจะเลี้ยง อยู่รอดปลอดภัยครับ กับเอี้ยงน้อย เจ้านำโชค หรือว่าเจ้า หกสี่ดีไม่รู้เพราะวันแรก ได้ค่าอาหารหกสี่ครับวันที่น้องตกหลังมา ครับผมคลิปการเยี่ยมชม เอี้ยงน้อย ของผม ในวันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผมช่วยกันตั้งชื่อให้น้องกันหน่อยนะครับขอบคุณครับผม ดีครับต่อนะครับมาดูการป้อนอาหารให้เจ้าเอี้ยงน้อยนะครับเอาหิวแล้วครับหิว คงกินทานเก่งครับ เอี้ยงอ่ะเร็วเร็วเร็วโอ้โอ้ปล่อยไม้ปล่อยไม้พ่อสิลูก น่าสงสาร นะครับผมเอาปิวไปแล้ว พัดลมมาหา หิวครับหิวหิวหิวแต่เช้าเลย เร็วเร็วเร็ว จิกอาหารกินเองได้บ้างแล้ว เร็วเร็วเร็วลูก น้องน่าจะรอดนะ มาลูก เอาลูกอ่ะ เร็วเร็วเร็ว ดูแล้วน้องน่าจะรอดเพราะว่าน้องกินอาหารเองได้บ้างแล้วจิกเป็นครับ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว กินไม่กี่คำแล้วครับก็อิ่มละ อ่ะเร็ว เออครับบางครั้งก็หลุดบางครั้งก็ได้กิน การขย้อนอาหารเข้าไปน้องยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ครับผมเร็ว อ่ะอ่ะ เออบางครั้งก็ตก การให้อาหารน้องมื้อเช้าครับ กินไม่ยังอะลูก เดี๋ยวพ่อจะไปขายของแล้ว เอาเร็ว ดูท่าทางน้องจะอิ่มแล้วครับ ทานไป ห้าหกเม็ด น้องยังเล็กอยู่ ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวมื้อต่อไปเดี๋ยวผมจะมาให้ให้น้อง ถ่ายให้น้องตอนน้อง จะกินอาหารใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ